สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่กับน้องนัทนะครับ
ครับ
มือฉมังเขาเรียกว่าพรานแมงดา
สวัสดีครับ
จะพามาหาแมงดาทะเลนะครับ ก่อนที่จะหา เดี๋ยวคุยกับน้องก่อนว่า วิธีการหาแมงดาทะเลในพื้นที่ป่าชายเลนแบบนี้ หากันยังไงครับ
นี่ครับก็เนี่ย ล้อเราฝังล้อไว้นะครับเนี่ยดูล้อดิพี่เนี่ยล้อ
อ๋อครับ
แล้วเราต้องขุดข้างล่างอีกนะขุดให้โคลนขึ้นมาเพื่อให้แมงดา ลงไปอยู่แล้วขึ้นไม่ได้ไง
โอ้โหเจออ๋อนี่ฮะ
นี่แหละใช่
ตัวผู้ตัวเมียเมื่อกี้อยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ที่จริงมันก่อกันอยู่
อ๋อนี่
เนี่ยเห็นนะอันนี้ตัวเมีย
ครับที่นี่ตรงนั้นบอกว่าในการดูนะตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนี่ครับตัวผู้จะเป็นแบบเว้าลงไปตัวเมียจะเรียบๆดูง่ายมากอันนี้เป็นแมงดาเลยครับ
แมงดาถ้วยครับ
เอ้าเขามีพิษดีฮะ
ผมกินมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าครับ
ครับอ๋อ
ถ้ามีพิษมันก็มีครับแต่มันจะเหลาตาแดงเนี่ยตาตรงนี้จะแดงเลยครับ
ครับ นี่แดง